สวัสดีครับ วันนี้ซูโม่ทำอะไร
ซื้อ กินโตเกียว
วันนี้ซูโม่ทำโตเกียวกินเองที่บ้าน นี่ ทำด้วยกระทะนี่นะครับ กระทะไฟฟ้า แล้วก็มีไส้หวาน ไส้หวานจะเป็นอะไร
ใส่ครีมคัสตาร์ดทำเอง
เป็นไส้ครีม แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้เค็มจะ
จุ
ใส่หมูแล้วก็มีไส้กรอกนะเพื่อนนะ นี่ซูโม่ตอนนี้กินไปแล้วกี่อันเนี่ย เพิ่งจะเสร็จนะฮะ ก็ลองกินดูอร่อยไหม
อะไร
อ่ะ กินไปเลย เอาให้หมดนี่เลย ระวังร้อนด้วยนะครับ วาย เป็นยังไง มันร้อนบอกแล้วมันร้อน อันนี้เป็นไส้หวานนะที่ซูโม่กำลังจะกิน ตอนนี้ก็นี่ครับวิธีทำก็เอาแป้งมา ใส่น้ำอ้าว แซลมอนร้องขวดน้ำกิ้ง
แซลมอนอยากกินด้วย แซลมอนอยากกินด้วย
แซลมอนอยากกินด้วยนะครับ แต่ว่ายังกินไม่ได้ เพราะว่ายังทารกอยู่นะ
นี่ครับ
นี่อันนี้ก็
ดี
แป้งเริ่มสุกเราก็เอาครีมใส่นะเพื่อนนะ
เอาช็อกโกแลตด้วยนะ
ทำไมมัน ไม่หนึบ เอ้ย มันแข็งจัง
มันเป็นอย่างนี้นะคะ
ไม่ ตอนที่เขาขายอ่ะ มันเหลวกว่านี้
มันอย่างนี้แล้วแต่จะมา
ขวดน้ำปิว ซูโม่เอาขวดน้ำให้น้องหน่อยลูก น้องร้อง ขวดน้ำน้องกิ้ง น้องก็หิวเหมือนกัน เอาตั้งเอาขวดน้ำตั้งให้น้อง เอาตั้งให้น้องลูก นั่นแหละ ไหน
จาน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 
ตั้งให้น้องหน่อย อาจารย์ เสร็จแล้ว อันนี้เป็น ไส้ใส่กับช็อกโกแลตด้วย นี่มาลองกินนะครับว่า จะเป็นยังไง อันนี้ระวังบาดมือ
ไม่ใช่รีบ
อาโม่ลองกินดู เดี๋ยวพ่อลองกินดูแล้วเป็นรสชาติเป็นยังไง กินหนึ่งคำสวดอภิธรรม7คืนหรือเปล่ามาดูกันนะครับ อร่อย อร่อยไหม แต่ไอ้เมื่อกี้ ซูโม่เอาซอสมาใส่เยอะมันก็เลยเค็ม
ไส้หวานใส่ซอส
แซลมอนก็ลองกินอย่างเดียว ตอนนี้ซูโม่ทำอะไร
ได้กับ ได้กับ
นี่ขั้นตอนการทำนะฮะ แล้วก็ เอาแป้งมาใส่ เอาขวดน้ำให้น้องหน่อยลูก
นี่มาเลย
น้องเริ่มร้องแล้ว
จาน
นี่
แม่จำ
แล้วก็ทำแป้งให้เป็นวงกลม แล้วก็
เสียง
ใส่ไป ทำให้มันบางๆนะเพื่อนนะมันจะได้สุกง่ายๆ มีวันนี้มีเอฟเฟกต์เสียงเด็กร้องไห้นะ เพราะว่าตอนนี้แซลมอนก็อยากหิวเหมือนกันนะเพื่อนนะเห็นเรากินแซลมอนก็อยากกินด้วยแซลมอนก็เลยร้องนะเพื่อนนะแต่ว่ายังกินไม่ได้ไง
ทำไส้เค็มไปด้วย
เพราะว่ายังไม่มีฟัน
แม่ทำไส้เค็มไปล้างมือแล้วนะ
เพราะว่าถ้าน้องกินน้องท้องก็จะอืด เนี่ยหิวแล้วบอกแล้วว่าหิวน้องหิว พอโอ้โห เค็มเลยอะ ใส่ซอสเยอะอันนี้อะไรอะ
ไม่เค็มหรอกเขาไม่ได้ปรุงใส่ซอสไง
พริกไทย มันต้องเป็นซอสพริก น้องก็อยากกิน มีตอนนี้มีเอฟเฟกต์เสียงเด็กนะครับเสียงเด็กร้องนะ มีเอฟเฟกต์เสียงเด็กร้องด้วย เนี่ย ซูโม่เนี่ยเอาไส้กรอกกัดใส่ปากแล้วก็เอามาใส่นะอันนี้ใครจะกินเนี่ย
พ่อกิน
มันไม่ไหม้เนาะไฟไม่แรงเนาะ
ไม่เราเบาไฟเอากรอบๆนะคะมันจะไฟแรงไป
มันต้องเอากรอบๆ เอาน้ำให้น้องหน่อยน้ำน้องล้มอีกแล้วลูก หิวแซลมอนหิว นี่ม้วนละม้วนละ
อ่าจานจ้า
ม้วนละม้วนละเอาจานมาใส่นี่เอาจานมาใส่
ทำกินเองแล้วก็ใส่ไส้ทะลัก
พอ โอ้ อุ้ย
เอา
แซลมอนกิ้ง <laughs> แซลมอนหิวมากนะครับหิวจนกิ้งเลย เนี่ย ตอนนี้ซูโม่ก็กำลังตัดไส้กรอกนะครับเพื่อที่จะเอามาใส่ ตอนนี้อุ้มมานั่งเรียบร้อยแล้วเพื่อน เพราะว่าร้องอยากกินเหลือเกินนะครับ เนี่ยแต่ว่ากินไม่ได้นะไม่มีฟัน
เออ
เดี๋ยวเราจะมาลองกินชิ้นนี้กันดูนะว่าจะเป็นยังไง โม่ลองกินชิ้นนี้ไหมชิ้นใหญ่อะ ในซูโม่กินอะไร กินไส้กรอกอร่อยไหม โอเคไหม อันนี้มันสุกแล้วมั้งเนี่ยเอาใส่ทำไม
อะไร อะไร ไอ้โม่มันทำ
อุ้ยหก เดี๋ยวเราจะมาลองกินชิ้นใหญ่ดู
ชิ้นใหญ่
โม่กัดดู ร้อนนะ อุ้ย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 ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ดึง
หก มันกระจายข้างนอกเกินไป
แม่อยากกินไส้หวานแม่ทำไส้หวาน
นี่ฮะเพื่อนนะอันนี้ใส่ข้างในอ๋อมันต้องมีผักด้วยถึงจะหอม มีหอมด้วยใช่
ใส่ต้นหอมเหรอ
ใช่
จะได้ไม่โกง
มันถึงจะเป็นสูตรโรงเรียน
เออใช่ใช่ใช่
สูตรโรงเรียนต้องมีต้นหอมนะอันนี้เป็นสูต
อย่าเพิ่งลูกให้แม่
รสมัยใหม่นะ
เดี๋ยวครับลูกอุ้ยไอ้โม่อ่ะดูดิ
เนี่ยซูโม่ โอ้
โม่อ่ะ โม่อย่า
อันนี้เป็นไส้หวาน
แม่จะกินเอง
เนี่ยครับ
แม่ทำกินเอง
อันนี้เป็น ไส้หวานนะเป็นตรงนี้
โม่หมูอ่ะแม่ไม่กินสูตรนี้
อันนี้เป็นหมู อันนี้อะไรอ่ะ
หมูลูกอะไรไอ้ช็อกโกแลตไอ้โม่มันเอามากิน <laughs>
ช็อกโกแลตเหรอ อันนี้รอไส้หวานสุกนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่กี่อันเนี่ยเหลือ2อัน แม่ค้าใส่ซอสเยอะไป
เค็มไง
มันก็จะเค็ม เอ็ม
เนี่ยเห็นไหมพอไฟแรงมันอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ไฟแรง ไม่ไม่ไม่ ไม่ค่ะไม่
นี่กินอะไรอ่ะ
นี่กินขวดน้ำค่ะเสร็จแล้วค่ะ
มือจับได้เลย
โอมากาเสะ
โอ้ร้อน
นี่คือสูตรโอมากาเสะเดี๋ยว
เอาไหม เอาไหม อร่อยนะ กินหนึ่งคำสวดอภิธรรม7 คืนนะฮะสูตรนี้ กินทันทีที่ทันควัน นี่ฮะ โตเกียว คิดเอาเอง สูตรคิดเมื่อวานนะครับ สูตรเป็นสูตรโบราณนะครับคิดเมื่อกี้แต่โบราณไปแล้ว ดูขั้นตอนการทำนะฮะ
หวานไหมไม่ไส้อะ
หวาน
ก็เหมือนไส้หวาน
หวานมาก
ไส้หวาน
มีช็อกโกแลตด้วย
ไส้ช็อกโกแลตไหม
เนทูล่า
แหมนูเทลล่า
เนทูล่า <laughs> โม่ทำอะไร
ที่
แต่ไส้กรอกเหรอ นี่รู้สึกว่าจะกินไส้กรอกหมด ถ้วยแล้วเนี่ยเขาจะมาทำโตเกียวกันแต่ซูโม่มากินเล่นจนหมดแล้วนะเพื่อนนะ
หมดไส้
เนี่ยเราจะมากินอันนี้กันต่อนะเพื่อนนะรสชาติจะเป็นยังไงเอ้ยนี่มันไส้อะไร
ไส้หวานเหมือนเดิมแหละแม่ทำกินเอง
ไส้หวานเหรอ เฮ้ยตกใจหมด แซลมอนเล่นขวดน้ำ แม่ค้าไส้เค็มอีกอันหนึ่ง ขอเอาแบบ
แบบไม่เค็ม
ส่วน เอาแบบไม่เค็ม
<laughs>
ขอไส้เค็มแบบไม่เค็มนะครับเพื่อน
เอาจาน จะกินอะไร
ๆอันนี้จะเป็นไส้หวาน
โอ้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 
เดี๋ยวอันนี้เป็นไส้หวาน2อันนะเพื่อนนะ มันต้องไหม้กว่านี้ถึงจะอร่อย
ไม่กว่านี้อีกจัดไปไฟแรง
ไหม้แบบเกรียมๆเลยนะ
เอาไม่มาก
ตอนนี้แซลมอนก็เริ่มงอแงแล้วครับ
แม่ค้าแม่ลูกอ่อน
งอแงแล้ว ไอ้นี่ทำไส้เค็มนะ
จะหมดหลอดแล้ว
นี่โอเคนะครับเพื่อน สำหรับวันนี้ก็สนุกมากนะครับแล้วก็ได้กินโตเกียวนะครับที่ทำกินเองนะที่บ้านนะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันฝากกดติดตามช่องซูโม่ด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ แซลมอนบ๊ายบาย